โอ้ตายจริง ที่บริษัทอะไรกันเนี่ย จริงสิเราจะมาสอนแต่เราจะมาบริษัทเรียนแต่งหน้า โอ้ เออ โอ้ เออสวัสดีนะ สวัสดีนะ อ๋อสวัสดีจ้ะ เธอมาทำอะไรที่นี่เหรอ หรือว่าเธออยากจะมาสอนให้ฉันสอนแต่งหน้าหรือว่าอะไรเหรอ คือฉันได้ข่าวว่าที่นี่เป็นโรงเรียนสอนแต่งหน้าน่ะ อ๋อใช่โอเคจ้ะ ตามฉันมาทางนี้เลย โอเค มาเร็วอ๋อโอเคโอเค เธอรอดนะ เธอรอดอยู่แล้ว ทำไมเธอจะไม่รอดล่ะ ก็ฉันเป็นเด็กใหม่ที่ฉันยังไม่รู้จักใครเลย ฉันชวนเพื่อนก็ไม่ยอมมา แต่ อ๋อโอเคจ้ะ มาทางนี้เลย ฉันคิดว่าเธอต้องไปเรียนกับซาลฟีน่าเองนะ เดี๋ยวฉันจะไปแนะนำทีมงานก่อนก็แล้วกัน โอเค ทางไหนเหรอ ตามมาเลย มงกุฎสวยจังนะ เอ๊ะพลาเออทาไลซ่าชวนเรามาทำไมนะทำไมยืนอะไรแบบนี้ แล้วทาไลซ่าก็ไม่ยอมมาสักทีอ่ะ จริงสิ ตามมาเร็ว โอเค นี่เลยนะเป็นสมาชิกใหม่ของเรา เขาชื่อ ฉันชื่อเลิฟลี่จ้ะอ้าวหวัดดีนะเลิฟลี่หวัดดี หวัดดีฮะ เขาเป็นน้องใหม่ของเรา เราควรที่จะแนะนำเขานะ ว่าแต่ละคนชื่อว่าอะไร โอเค ฉันชื่อพลาซ่านะ ฉันเป็นผู้จัดการกับทาริซ่าน่ะ ฉันเป็นพี่สาวทาริซ่า โอเคนะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ ยินดีเช่นกันค่ะ คนที่สอง สวัสดีนะ ฉันชื่อคริสตัลนะ ฉันมีหน้าที่เตรียมสถานที่ในการแสดงต่างๆนะยินดีที่ได้รู้จักนะ อ๋อ ยินดีเช่นกันจ้ะ โอ้ ฮิส วันนี้ตั้นมากันเถอะ โอเคก็ได้ต่อไปตาเรา สวัสดีนะฉันชื่อวานิตันฉันเป็นน้องของวานิตี้น่ะ อ๋อสวัสดีนะ ฉันเป็นผู้จัดเตรียมของหรือว่า เตรียมของกวาดหรือว่าดูดฝุ่นประมาณนี้น่ะ ฉันก็เป็นผู้ช่วยสองคน ฉันชื่อวานิตันและนี่บูรี่แล้วก็วานิลานะยินดีที่ได้รู้จักนะยินดีจ้ะ ไปกันเถอะ โอ้ยล้มเหรอ ฮ่า อ๋อฉันชื่อซาราฟีน่านะ โอ้ซาราฟีน่าเหรอชื่อเพราะจัง <laughs> ฉันเป็นผู้ สอนคน เรียกว่าเป็นคนสอน แต่งหน้าน่ะยินดีได้รู้จักนะอ๋อยินดีเช่นกันจ้ะ โอเค โอ้ สวัสดีครับสวัสดีนะครับ ไม่ต้องสุภาพบุรุษขนาดนั้นก็ได้อ๋อสวัสดีฮะผมชื่อแบล็กน้ำนะฮะ อ๋อสวัสดีค่ะ ผมโอ้ผมโอ้ย ผมเป็นตากล้องนะฮะขอบคุณนะฮะ คนสุดท้ายเจ้าน้องทึม โอเคสวัสดีฮะ สวัสดีจ้ะเธอชื่ออะไรเหรอผมชื่อบาวนี่ฮะผมเป็นคนเตรียมอาหารนะฮะ ขอบคุณฮะ ยินดีที่ได้รู้จักนะฮะอ้าวจ้า เลิฟลี่ก็เลยรู้จักทุกคนในทีมของเราแล้ว ใครคิดว่าจะให้เลิฟลี่เป็นอะไรดี ฉันอยากให้เลิฟลี่มาช่วยฉันเป็น ช่วยสอนแต่งหน้าน่ะแล้วฉันจะสอนเธอให้เป็นผู้ที่เก่งการแต่งหน้าที่สุดเลยโอ้จริงเหรอใช่จ้าฉันจะสอนเธอเลยนะ โอ้ขอบใจมากๆเลยนะที่เธอจะสอนฉันฉันจะเป็นได้จริงๆเหรอเธอเป็นได้อยู่แล้วนะปะฉันจะไปสอนเธอแล้วนะฉันขออนุญาตไปสอน นอกเวลานะ โอเค โอเคเลย เย้แต่งหน้าได้แล้วขอบคุณมากๆเลยค่ะ